สำหรับงานอนุสาวรีย์ เงินทุกบาทที่ได้รับก็จะเป็นเงินที่นำมาใช้ในการลง
นะครับท่านนายกอบจนะครับได้แขวนโคมพร้อมกับแขกผู้มีเกียรตินะครับ
สวัสดีเจ้ามามีจิ๊บคีตาสตอรี่นะเจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาชมพิธีเปิดและพิธีถวายโคมยี่เป็ง ที่วัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้จังหวัดลำพูน เราไปชมบรรยากาศกันเลยเจ้า
สำหรับกำหนดการคร่าวๆในค่ำคืนนี้นะเจ้า ในพิธีถวายโคมล้านนาเป็นพุทธบูชา ในเทศกาลโคมยี่เป็งเมืองละปูนนะเจ้า ณ วัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้จังหวัดละปูนนะเจ้า หลังจากที่ท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วเขาจะได้มีการแสดงในพิธีเปิดสองชุด จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีถวายโคมล้านนานะเจ้า อู้เอิญทักทายกันตามอัธยาศัยเลยนะเจ้า ศรัทธาพี่น้องบ้านผาน้ำบ้านดงสกานะเจ้ารวมถึงศรัทธาจากวัดดอยเงือกนะเจ้า เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณพร้อมคณะผู้บริหาร ท่านนายอำเภอลี้ท่านวิวัฒน์จันโอภาสท่านนายกสมเด็จขัดภาพนายกเทศมนตรีตำบลป่าไผ่หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเจ้า ในค่ำคืนนี้เทศบาลตำบลป่าไผ่พร้อมด้วยวัดพระพุทธบาทผาหนามนะเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีถวายโคมล้านนา เป็นพุทธบูชา ในเทศกาลโคมยี่เป็งเมืองละปูนนะเจ้า ซึ่งน้องๆเยาวชนทั้งหมดนี้ ประกอบด้วยเด็กหญิงการธิดาช่วงเย็น เด็กหญิงกนิกาตาน้อย นางสาวอมรวรรณขัดผาบเด็กนางสาวปุญญนุชยาวิชัย เด็กหญิงอภิชยาวงศา และเด็กหญิงนิชนันตันมูลนะเจ้า ชมการแสดงชุดวิถีคนเมืองจากน้องๆ อนุบาลเทศบาลตำบลป่าไผ่เจ้า
กลุ่นด อกสะบัน น้ำชมงาม สด คน เมือง คนเมืองบ้านเฮา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆตัวน้อยๆนักแสดงจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลป่าไผ่
ตามจบด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
ภิกขุสังโฆ ภิกขุสังโฆ
อิเม
อิเม
ขอเจริญพรท่าน นายกอบจ ท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณแล้วก็ขอเจริญพรท่านนายอำเภอลี้ วิวัฒน์จันทร์โอภาสนะครับวันใดเดือนยี่ออกสิบเอ็ดค่ำทุกๆปีเพราะว่าเป็นประเพณีที่ครูบาขาวปียึดถือเป็น วันพระของเปื้อนเมื่อแต่ก่อนนั้น
ลำดับต่อไปนะครับช่วงแรกนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับท่านนายกอบจนะครับได้แขวนโคมพร้อมกับแขกผู้มีเกียรตินะครับ
ชุดรำโคมถวายเป็นพุทธบูชาจากศรัทธาวัดพระธาตุดอยเงือกขอเสียงปรบมือให้นักแสดงตัวเจ้า จบลงไปแล้วนะเจ้ากับการแสดงของน้องๆเยาวชน ต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนำโดยท่านนายกอนุสรณ์วงศ์วรรณ ของเมืองลี้เฮานะเจ้า ขอบคุณท่านนายกสมเด็จขัดผา นะเจ้า ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามแห่งปีนะเจ้า แบบนี้นะเจ้า เจ้านี่ก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งทุกความเชื่อก็จะเป็นเงินที่ในสองสิบสองนาที ที่จะได้ฟัง สู้กับบรรยากาศนะเจ้า โรงเรียนเทศบาลตำบลป่าไผ่ ช่วง ช่วยกันปล่อยนะเจ้าน้องๆพนักงานสาวๆเทศบาลตำบลป่าไผ่แขกผู้มีเกียรตินะเจ้าทางด้านข้างกำแพงโค้งนะคะช่วยกันปล่อยเจ้า